สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านค่ะ รวมถึง เอฟ ซี ของน้องไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ วันนี้นะคะแอดขออนุญาตนำภาพสดใสสดใสน่ารักน่ารัก รอยยิ้มที่มีความละมุนอ่อนหวานแบบนี้ของน้องไรอันมาให้ เอฟ ซี ได้ชมกันเลยนะคะ เมื่อเห็นรอยยิ้มของน้องแบบนี้แล้วนะคะ ก็รู้สึกชื่นใจเลยเลยค่ะ สดชื่นไปด้วยกับน้องเลยแหละค่ะ เพราะว่าส่งรอยยิ้มหวานๆแบบนี้มาให้ เอฟ ซี กันนะคะรู้สึกรอยยิ้มหวานๆกับกิริยาที่งดงามและอ่อนน้อมนะคะ นี่แหละคือไรอันของเราตัวจริงเลยแหละค่ะ และวันนี้นะคะเมื่อเวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ คือบ่ายสองโมงนะคะ ก็จะมีงานปิดของ เอส ซี บี นะคะ ที่มีน้องไรอันไปในงานนะคะ ไปร่วมงานปิดนะคะ และเราเก็บภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักของน้องแบบนี้มาฝากกับ เอฟ ซี กันเลยนะคะ ความสดใสที่มีความน่ารักอยู่ในตัวนะคะ ความอ่อนหวานและกิริยาที่นุ่มนวลของน้อง น่ารักที่สุดเลยละค่ะ น้องช่างน่ารักจริงๆเลยนะคะ ค่ะแอดขอนำภาพมาฝาก เอฟ ซี กันนะคะ และขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ